ต่อไปเราจะใช้สิ่วหน้าฟาง ครับ สี่ สี่นิ้ว นะ นี่เราจะสไลด์ข้าม กระดูกไปด้านข้างไปแนวไปที่ร่องซี่โครง ตามแนวซี่โครงนะครับอย่างนี้นะครับสไลด์ตามลงไป เราไม่ไม่กลับเข้าหาตัวนะเราเอาออก เอาตัวออกนะแต่ถ้าชั้นที่หนึ่งนี่คือเราสับแนวตรงเข้าชิดขอบกระดูกที่สองนี่เราคือเราสไลด์ออกเป็นกล้ามเนื้อมัดที่สอง นี่เราต้องสังเกตนะครับเวลาการสไลด์จะมีกล้ามเนื้อบางส่วนที่หดเกร็งค้างอยู่ จะเป็นแข็งแข็ง อันนั้นเราก็ต้องสไลด์ได้หลายรอบอาจจะเป็นสามครั้งสี่ครั้ง แต่ถ้าเอาความปลอดภัยเราควรใช้โลชั่นหรือว่าน้ำมัน นวดน้ำมันมะพร้าวทาลื่นๆสไลด์นี่จะสะดวกกว่า เรามาดูไฮไลท์ของการยกแขน นี่จะเป็น กล้ามเนื้อไบเซ็ป นะมันจะมีอยู่สามมัดจริงๆมันมีสองมัดนะครับ มันจะมีร่องของ กล้ามไอเส้นเส้นประสาทไอเส้นเอ็นตัวนี้ฮะ มันจะวิ่งผ่านมาตรงนี้ นะฮะ ตรงร่องกระดูกตรงนี้กระดูกนี้จะมีร่องเล็กๆนะตรงนี้มันจะมีตัวบังคับก็จะมีเอ็นขวาง นะพาดมันพลาสเตอร์ปิดตรงนี้นะปิดล็อกนี้ เราไปคลายตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ทำให้เลือดเนี่ยมาเลี้ยง ช่วงปลายแขนได้เลย นะ ลอง เทคนิคนะครับดูนะ ต้องวางแขนเนี่ยนะครับถ้าจะดูง่ายๆนะฮะให้แขนเนี่ยตั้งฉากก่อน นะแขนมันตั้งฉาก นะลงไปนิดนึง อพอแขนตั้งฉากปุ๊บเราจะหาตำแหน่งง่ายๆเพราะว่าตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาตั้งฉากพอดี นะฮะแล้วฉากคือเก้าสิบองศานี่คือ อะไรจริง วิธีการวัดนี่คืออันนี้ เราทาบตรงนี้นะครับ ทาบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือศูนย์องศา พอเรา ตั้งฉากขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นเก้าสิบองศา นะครับ พอเก้าสิบองศาปุ๊บเนี่ยเราเอาสิ่ววางปุ๊บตำแหน่งเอาวางสิ่ว ชุบนะให้ให้ตรง ปิดสิ่วนิดนึงเอาโอเคนะฮะนี่เราสับได้เลยนะ สับเบาๆ เป็นตัวที ข้างบน เราดูนะครับสังเกตนะครับมันจะเป็นตัวที ถ้าเราแม่นยำไม่ต้องกังวลนะครับเวลาเราสับนี้ ตอนที่เราเรียนอาจจะว่าเฮ้ยมันยากแต่ว่าถ้าคนที่มีอาการเป็นแล้วเนี่ยมันจะแสบเจ็บทุกข์ทรมานเหมือนไส้เดือนดิ้นเลยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นตัวทีลงมา ในนี้นะครับ มันจะตั้งฉากลงมากับข้อศอกตรงแนวนี้ ตรงแนวนี้มันจะตั้งฉากกันพอดี อันนี้คือความแม่นยำนะครับ ต่อไปเรา จะสาธิตดูว่า เส้นประสาทที่ออกมาจากลำคอ ครับ ช่วงหัวไหล่ ช่วงหัวไหล่ไหมนะครับจากหัวไหล่ลงไปถึงปลายแขนทั้งหมดเลยนะ เส้นประสาทเส้น ซี สี่ จะอยู่ที่ เฉพาะหัวไหล่ เฉพาะหัวไหล่นะ ซี ห้า มาข้อศอก นะ ซี หก นะฮะจะไปที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ส่วน ซี เจ็ด นะฮะนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยสามนิ้วแต่ว่าจะผ่านตรงบริเวณนี้หมดเลย นะผ่านตรงนี้หมดเลย เพราะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่มีทั้งเส้นประสาทเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดง วิ่งผ่านถ้าเราตอกแรงเกินไปเนี่ยอันตรายครับอาจจะเกิดการอักเสบของหัวไหล่ยกไม่ขึ้น นี่เราจะสับเบาๆนะสิบถึงสามสิบครั้ง นะฮะเทคนิคคือเรากางแขนมานิดนึง ให้เปิดองศาโอเค อ่าเริ่ม ตำแหน่งนี้ต้องมือเบา คนใจร้อนอารมณ์เสียหงุดหงิด ห้ามตอก บริเวณนี้นะครับ ลงไปใต้รักแร้ ลงไปใต้รักแร้เลย ลงไปใต้รักแร้ ตำแหน่งการสับตรงนี้เป็นการปล่อยเลือดไปเลี้ยงปลายแขน แขนชาแขนลีบแขนไม่มีแรง ก็แนวนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ แนวนี้คือเป็นเส้นเลือดดำ ที่จะดึงน้ำเหลืองหรือของเสียกลับเข้าไปหัวใจไปฟอก ไปสู่ปอดและตับ เราจะสับตรงนี้นะครับนิดเดียวครับนะประมาณสี่ สี่นิ้ว เราจะสังเกตนะครับเห็นรอยที่เราสับลงไปประมาณสี่นิ้ว เท่านั้นเอง ต่อไปจะเป็นรอบเนิน หน้าอกหรือว่าเต้านมนะครับอันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่ เป็นรูปวงนี้นะครับมันจะมาเชื่อมโยงกับใต้รักแร้ในการยกแขน ในการยกแขนนะครับ เราจะสับรอบบริเวณฐานเต้านมมาเลยทั้งหมด ได้เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อันนี้มันจะต้องสับตรงนี้มา นี่ อันนี้ จากกระดูกโคบอลต์ อ่ะเริ่มใหม่ นี่เราเริ่มจากกระดูกโคบอลต์นะครับคือกระดูกของส่วนอก เราสับเบาๆไล่ลงมา ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องระวังเขาหน่อยครับ คือมะละกอสองลูก ถ้าเป็นผู้ชายก็จะไม่มีปัญหาจะง่าย จะแก้อาการของโรคหัวใจ นี่เราจะเห็นนะครับเป็นเป็นวงโค้งลงมานะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือตำแหน่งนี้ครับกระดูกไหปลาร้านะจะมีเส้นเอ็นเชื่อมตรงนี้นะครับเราจะสับตรงนี้อีกนิดนึง กระดูกไหปลาร้า
ลงเนี่ย
ขอบบนขอบบนตรงนี้ ตรงนี้อ่า นะครับเราจะมาเชื่อมกันนะครับตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับเราจะมาเชื่อมลงไปถึงตรงนี้นะครับ แต่ตรงตรงนี้เราถ้าเป็นไปได้เราใช้วิธีการสไลด์นะครับ เราถากสไลด์ จะใช้การสไลด์เข้ามา นี่เราก็ได้รู้วิธีการสับส่วนหน้านะครับ ต่อไป ให้ลุกนั่ง ต่อไปจะเป็นเส้นประสาท ที่ออกมาจากใต้ รักแร้ จากกระดูกคอนะครับ จากกระดูกคอ แล้ววิ่งไล่ใต้รักแร้ตรงนี้ลงมานะฮะแล้วก็มาล่อง ของซี่โครง นะมาสุดอยู่ที่ปลายซี่โครงอ่อนตรงนี้ปลายประสาท ครับเดี๋ยวเราจะสับตรงร่องนี้ก่อนนะครับ ครับ พอกดลงไปมันจะเป็นร่องของกล้ามเนื้อพอดีนะครับ อ่านั่นแหละได้เลย ท่านี้เราต้องนอนตะแคงจะชัดเจนถ้าไม่นอนตะแคงนี่เราจะ ไม่ชัดเจน พอถึงระดับช่วงนั้นปุ๊บเราก็จะใช้สไลด์นะครับ อ่าต่อสไลด์ เรียบร้อยเดี๋ยวก่อน ตรงบริเวณของ ซี่โครงส่วนนี้นะครับ เป็นเส้นประสาทที่วิ่งลงมาที่ซี่โครงนะ หลังจากที่เราตอกร่องเปิดทาง แล้วก็สไลด์กลับนะ เราจะสังเกตดูตรงไหนที่เจ็บ ผิดปกติ เราก็จะสับตามร่องที โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง